เดี๋ยวก็จะติดตั้งนะครับก่อนจะติดตั้งอุปกรณ์ใหม่วันนี้ ก็มาดูลักษณะของลำต้น ยางที่สวนเรานะครับที่เราบอกว่ายอดดำยอดดำนี่แหละ ในความเป็นจริงเขาก็ตั้งชื่อใหม่แล้วนะครับเป็น JVP80 ซึ่งลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับก็มีตาค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากเหมือนกัน ต้นก็คล้าย600อยู่นะแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ ตานะครับ ในส่วนของใบก็คล้าย600นะ แต่ว่าตอนเขาอายุน้อยๆตอนเด็กๆตอนซื้อมาปลูกแรกๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ใบจะใหญ่กว่านี้นะครับใบจะออกเขียวเข้มเลยเขียว ยอดก็เขียวเข้มคล้ำๆเขาเรียกว่ายอดดำนะครับแถวเมืองเลยของเราซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับว่ายอดดำในแต่ละพื้นที่นะครับ ยอดดำแต่ละพื้นที่ก็จะมี ลักษณะแตกต่างกันแล้วแต่ว่าจะเรียกตามลักษณะภายนอกที่เห็น อยู่ภาคใต้ภาคตะวันออกก็อาจจะอีกพันหนึ่งก็ได้นะ แต่แถวบ้านผมเรียกไอ้ตัวนี้ว่ายอดดำทีนี้ผมก็จะมาพามาดูการเปลี่ยน สายลิงก์นะครับ ที่สวนของเรา นี่ครับจากถุงอย่างนี้ครับ ถุงนี้มันเก็บแก๊สไม่ค่อยดีละ บางอันก็จะรั่วซึม ก็จะมีปัญหานะครับตอนนี้ผมก็จะติดตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันครับ ท่านที่ติดตามช่องเรามา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์จากปีที่แล้วก็จะ หลุดแล้วนะครับอันนี้ตั้งใจเอาออกมาแขวนไว้ ทีนี้เวลาเราจะติดตั้งใหม่นะครับเราก็ต้องมาดูให้ห่างจาก เส้นหลังนี้นะครับเส้นแนวนะครับ ประมาณสัก2 เซน2 เซนครึ่งนะครับผมก็จะทำอย่างนี้นะที่สวนนะ ก็อาจจะใช้มีด หรือของมีคม มาขูดตรงนี้เอาเปลือกข้างนอกมันออกก่อน แต่ผมขี้เกียจพกหลายอันผมก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่เราติดตามกันนะครับ ติดตามกันก็ใช้ ขูดพอให้เปลือกข้างนอกมันออกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้หัวตอกนะครับ ใช้หัวตอก โอเค นี่นะครับ ก็ตอกลงไปเลย พออยู่ก็พออยู่ก็พอเดี๋ยวเราจะมาหยอดกาว หรือถ้ามันไม่รั่วซึมไม่หยอดก็ได้ เอาทิ้งไป ต่อไปก็เอา ไซลิงนะครับ ไซลิงที่เรามี พันธุ์นี้ลักษณะเด่นเขาคือจะน้ำยางไหล เวลาโดนอะไรบาดหรือว่าโดนอะไรทำให้เปลือกเสียหายนะน้ำยางจะไหลดีมากท่านจะเห็นว่า มันเหมือนมันจะไหลเยอะนะ แต่มันก็แป๊บเดียวมันก็หยุด ทีนี้เราก็แกะไซลิงของเรามานะครับ กรรไกรครับ การเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนก็ ตัดตรงนี้ออกเลยครับ เพื่อที่จะ ใช้ที่เก็บ ฮอร์โมนหรือว่าเอทิลีน เป็น ตัวนี้นะครับแทนด้วยตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีรูนะครับตัวนี้มันจะตัน เราก็ตัดออกนะครับเพื่อใช้เป็น ท่อหรือว่าส่วนเชื่อมนะครับ ระหว่างไซลิง 20 cc นี้นะครับ กับ เดี๋ยวผมมันไกลไปก่อน ไกลจะบาดมือ เดี๋ยวจะเสียฟอร์ม ครับ แล้วก็เอานี่มาเสียบแทน ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของ การเปลี่ยน ครับเปลี่ยนไซลิง จาก ถุงนะครับเปลี่ยนเป็นไซลิง นี้ เราก็ทำอย่างนี้ทุกต้นนะครับจะทำอย่างนี้ทุกต้นเลย โอ้ยปรับกล้องกันนะ ใน ทำอย่างนี้ทุกต้นครับ ทีนี้เวลาเราจะกรีดเราอาจจะกรีดหน้าสั้นก็ได้แค่นี้ก็ได้4 นิ้วหรือว่า10 เซนนะครับแต่ทีนี้ผมขี้เกียจปรับละ ก็จะเป็นทีนี้เราก็จะ เช็คสภาพนะครับเดี๋ยวผม วางนี่จะทำให้ดูเช็คว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ รั่วหรือไม่รั่วหรือไม่ ดึงดูครับ ถ้าดึงแล้วตรงนี้นะครับดูดกลับมีแสดงว่าไม่รั่วแต่ถ้าดึงแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ดึงกลับนะครับ ก็แสดงว่ามีส่วนรั่วซึม ทีนี้เราจะเอาไปเอาฮอร์โมนมาเติมนะครับ ฮอร์โมนก็หรือแก๊สเอทิลีนนั่นแหละก็เป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่ง เราเดินก่อน เมื่อเรา เปลี่ยน ที่บรรจุ แก๊สเอทิลีนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเติม อันนี้ผม2-3 แถวสุดท้ายมันไม่มีวันเววาวนะครับก็มีเทคนิคอยู่ ทำให้หลายคลิปแล้วแหละ ดูนะครับถ้าเรากดเข้าไปเราแก๊สตัวแก๊สเขาก็จะไปดัน ไปอยู่ในกระบอกไซลิงนะครับ เติม20ก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะปรับเป็นเติม10ก็ได้แต่แรกๆก็เติมสัก20ก่อน นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จ1ต้นทีนี้ผมก็จะทำ ไล่ทำไปทุกต้นเลยครับ ทางนู้นนะครับ มี300ต้นที่สวนมี300ต้นนะครับก็ปลูก251อยู่100ต้นไม่ใช่สิ900ต้น แล้วก็ปลูก JVP80 เนี่ยหรือว่ายอดดำเนี่ยอยู่ที่ 300 ต้น ก็เกิดปัญหาอย่างทุกท่านได้ติดตามมานะครับ ก็เลยจะแก้ปัญหานี้นะครับ หลังจากที่เรา อัดแก๊สทิ้งไว้อย่างนี้ครับ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากรีดได้ ผมจะลองดู แต่ว่ารอบแรกฤดูกาลในฤดูกาลนี้ที่รอบแรกที่อัดแก๊สก็คงจะยังไม่ เห็นผลมากมายนักนะครับ จนเข้ารอบ2หรือรอบ3นะครับ ความชัดเจนในเรื่องของผลผลิต จะแตกต่างครับ เดี๋ยวไปทำต้นต่อไปกัน